สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมแนะนำการต่อเสารับบลูทูธให้กับแอมป์จิ๋ว ZK-AS21 นะครับ สำหรับผมก็ได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะครับที่อยากจะให้ผมแนะนำบอร์ด ZK-TB21 และก็ TB21F นะครับพอดีผมมีบอร์ด ZK-TB21 อยู่นะฮะคลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับการ modify ต่อเพิ่มเสารับบลูทูธนะครับให้กับแอมป์จิ๋วตามคอมเมนต์ที่สอบถามเข้ามานะครับก็คือ ZK-TB21 บอร์ดนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องถอดเพลทออกมาดูก่อนนะครับว่าเราจะต่อในตำแหน่งไหน ครับสำหรับแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 เนี่ยเขาจะไม่มีจุดต่อเสารับบลูทูธเหมือนกับแอมป์จิ๋ว ZK-AS21 นะครับ แต่ว่าจุดที่เราจะต่อก็อยู่ในบริเวณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นจุดรับสัญญาณของตัวบอร์ดนะครับ การต่อเนี่ยจะต้องมีการตัดลายวงจรนะฮะ จะต่างกับของ AS21 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะในตำแหน่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูชัดๆนะครับ ตัดตรงนี้นะฮะและขั้นตอนแรกก็คือตัดลายวงจรนะครับขั้นตอนที่2ก็คือทำการต่อสายสำหรับเสารับบลูทูธผมก็จะใช้ตัวเดิมนะครับที่ใช้กับ ZK-AS21 นะครับก็คือตัวนี้นะฮะเสาใหญ่ที่ใช้กับ Wi-Fi นะครับจะมีทั้งตัว สายอากาศและก็ตัวข้อต่อที่ขันกับเสาอากาศนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะใช้แบบเสาเล็กแบบนี้ก็ได้นะฮะเขาก็จะมาเป็นชุดเหมือนกันนะครับแต่ชุดสายของผมไม่มีนะฮะมีแต่ซ็อกเก็ตตัวซ้ายมือนะครับแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันจะต่างกันนะครับ อันนึงจะเป็นตัวผู้อันนึงจะเป็นตัวเมียนะฮะ ผมก็เลยมาใช้ตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วแต่สะดวกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้รับได้ไกลเหมือนกันนะครับของ AS21 และสายเราก็มาแยกนะครับแยกเป็นสายสัญญาณนะครับด้านในนะฮะแล้วก็สายถักเนี่ยก็จะเป็นสายกราวของวงจรนะครับแยกแบบนี้นะฮะต่อไปก็จะทำการตัดลายวงจรนะครับ ใช้คัตเตอร์นะฮะตัดลายวงจรตำแหน่งที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ค่อยๆตัดนะเดี๋ยวใบคัตเตอร์จะไปโดนลายวงจรตัวอื่นนะครับวิธีการก็จะต่างจาก AS21 นะครับซึ่งเราต่อสายเข้าไปได้เลยนะฮะ เราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ตัดให้ขาดออกจากกันเลยนะครับเพราะว่าจุดนี้เขาจะต่อถึงกัน เสร็จแล้วผมจะทำการวัดลายวงจรดูนะครับ ว่าเราตัดออกไปแล้วเนี่ยจะต่อถึงกันหรือเปล่า ถ้าต่อถึงกันก็จะเป็น0โอห์มแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือขาดออกจากกันนะครับก็คือความต้านทานก็จะ ขึ้นเป็น OL แบบนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับตัดแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปก็นำสายสัญญาณมาต่อนะครับเทคนิคการต่อสายก็ทำการเติมตะกั่วในจุดที่เราจะบัดกรีนะฮะ C46 นะครับก็คือสัญญาณและลายวงจรก็จะเป็น ground นะฮะก็เริ่มต้นต่อสาย ground นะครับก็ต่อตรงที่ลายวงจรที่เราเติมตะกั่วไว้เลยนะฮะ นี่คือชีนถักนะครับก็คือ ground นะครับและสายสัญญาณก็ต่อที่ C46 นะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้จุดต่อ2เส้นนะครับนี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็นำเสารับสัญญาณนะครับมาต่อเข้ากับ connector นะครับที่เราปัดกีต่อสายไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะฮะผมก็จะทำการ ยึดไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ ก็อยู่ที่ไอเดียของแต่ละท่านนะครับว่าเราจะต่อสายไปยึดกับตู้ลำโพง DIY ของเราแบบไหนนะครับส่วนคลิปนี้ก็จะเน้นในจุดสำคัญนะครับว่าเราจะต่อสัญญาณจุดไหน ground จุดไหนแล้วก็ตัดลายวงจรจุดไหนนะครับต่อไปทำการทดสอบเช็คสัญญาณกันเลยฮะนี่ก็ต่อลำโพงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาเช็คระยะกันนะฮะตอนนี้ผมต่อบลูทูธไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะปรับ volume ขึ้นให้แรงๆนะฮะเดี๋ยวถอยออกไปไกลๆแล้วจะได้ยินนะครับ ตอนนี้ก็10เมตรขึ้นแล้วนะครับ จริงๆแล้วของ ZK-TB21 เนี่ย รับได้ไกลไม่ถึง10เมตรนะครับก็สะดุดแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ก็10เมตรก็สามารถที่จะรับสัญญาณได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเล่นเพลงอื่นดูนะครับเปลี่ยนเพลงดู นี่นะครับระยะนี้นะฮะระยะประมาณ15เมตรขึ้นเนี่ยก็ยัง control เพลงได้อยู่นะครับ ก็ถือว่ารับได้ไกลนะครับแล้วก็ control เพลงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองถอยออกมาอีกนะครับว่าจะรับได้เท่ากับ AS21 หรือเปล่านะครับ AS21 ก็ประมาณ20เมตรนะครับ นี่นะฮะก็ไกลเหมือนกันนะครับรับได้พอๆกันนะครับกับ zk-as21 นะฮะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการ modify ต่อเสาเพิ่มให้กับแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 นะครับถึงแม้เขาจะไม่มีจุดไว้ต่อเสารับสัญญาณนะครับเราก็สามารถที่จะ modify ได้นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับเข้าไปหาชุดแอมป์จิ๋วนะครับ สัญญาณไม่มีสะดุดนะครับ ก็ถือว่ารับสัญญาณได้ไม่มีสะดุดเลยนะครับ นี่นะฮะ ปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ modify ในจุดนี้ก็เพลงหยุดไปแล้วนะครับ เพราะว่ารับสัญญาณไม่ได้นะฮะ
Rushing it along. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded.
ครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ modify ต่อเพิ่มเสารับสัญญาณให้กับแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 นะครับ นี่นะฮะต่อแบบนี้นะครับ น่าจะชัดเจนนะฮะทั้งภาพแล้วก็การต่อสายนะครับ แล้วก็ทดสอบให้ดูเลยนะครับว่าจะรับได้ไกลหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ การ modify แบบนี้นะครับก็ใช้ได้กับแอมป์จิ๋วน่าจะทุกรุ่นนะครับ ก็ถือว่าลองไปประยุกต์ดูนะครับหวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ